เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยพบกระสอบปริศนา เป็นหมาเปล่า ไม่รู้อะ เหรอโอ้เชี่ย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  โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย
ไอ้ดูเฮ้ย
อุ้ยดูดูชี
เร็ว
ตัวอะไร
ใช้ได้เลยนี่
ไอ้ดูคลิปตามหาปลาชะโด <laughs> มีน้องๆหนูๆขอกันมาเยอะนะครับว่าไอ้พี่พี่ปลาชะโดผมอยู่ไหนพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงปลาชะโดหน่อยครับพี่เลี้ยงเลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อยอะไรแบบนี้อยากให้เลี้ยงขนาดนั้นเลยก่อนที่เราจะไปเลี้ยงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลคร่าวๆของมันเลยแล้วกันนะทุกคนนะและอีกอย่างหนึ่งผมผมคิดว่ามัน จะเลี้ยงได้เหรอวะ เออถ้าสมมุติว่าเราไปจับมาแบบเป็นตัวน้อยๆนะครับเอ้ยแต่ว่าไซส์ขนาดปลาขุนเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเลี้ยงได้นะเออแบบไซส์เล็กๆนะแต่ว่าถ้าเป็นตัวใหญ่เบิ่มๆเลยนะก็อันนั้นก็จะเลี้ยงยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นปลาธรรมชาตินะส่วนส่วนใหญ่เขาจะจับมากินกันแต่อันนี้เราก็คือว่าจะไปหามาเลี้ยงนะครับทุกคนนะก่อนที่เราจะหาไปเลี้ยงเนี่ยเราก็ต้องหาข้อมูลแล้วก็ศึกษาให้ดีก่อนนะครับก็สำหรับอาหารของเจ้าปลาชะโดนะปลาชะโดเป็นปลาที่มีฟันเป็นซี่นะสามารถกัดกินอาหารให้ขาดให้ขาดให้ขาดที่อะไรให้ขาดเป็นท่อนได้ง่ายนะชอบอาศัยอยู่ตามพุ่มไม้น้ำเพื่ออำพรางตัวในการหาอาหารโดยมีอาหารเป็นปลากุ้งฝอยแมลงต่างๆนอกจากนั้นชะโดยังกินซากเน่าเปื่อยของปลาสัตว์ตัวอื่นๆได้ด้วย แต่อาหารหลักของมันจะเป็นปลาชนิดต่างๆทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็กแสดงว่ามันต้องกินแบบ เป็นปลาเหยื่ออะไรแบบนี้นะทุกคนนะผมคิดว่ามันน่าจะกินกุ้งได้นะอ่าเหมือนกับเจ้าแคทฟิชตัวนี้นะครับก็ภารกิจของเราในวันนี้คือไปตามหาไอ้เจ้าชะโดกันนะครับทุกคนมาดูกันว่าเราจะไปตามหาเจอไหมนะไปเดี๋ยวเราไปตามหาเลยทุกคนไป let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้กำลังเดินทางไปหาไอโดนะครับ นี่ โอ้ let's go
ถวายโดมอยู่อ่ะ
เอาอะ
เคยพุทธจริง
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
คุณต้องแปลงร่างนะครับ คุณ คุณต้องแปลงร่าง
เดี๋ยวยืนดูข้างบน
<laughs>
ใครคนหากันแน่วะ
เดี๋ยวยืนดูครับ
แล้วใครเป็นคนหากันแน่วะ
ไอเซียนใช่ไหม ไอเซียน
โอ้บ้าเอ้ย
เราจะยืนดูข้างบนครับ นะ
คนนี้
อะไร
ขาดโรงเรียนมาเพื่ออะไรครับ
อะไร
นั่นดิ
เฮ้ยงู ของงูเออพอนะเออ
เอ้ยงูงู โอ้ยงูงูนะ งูเลยงูไซ
ใช่
เอาไปละ
เหี้ยตกใจหมดเลย
เดี๋ยว
งูไซ
พูดเดียวกันกันงูเด็กคุณปู่หรือเปล่า
งู เออ งูป่านะ จับไปไอ้นี่จับไป
นี่สำหรับไอดินนะครับ
ไปไหนแล้วปะ หาย
รัดไหม
เขารู้แล้ว ดูครับนี่ปลาอะไร
ก็ดีเลยนี่
ปลาอะไรก็ดี
ดีนี่
ปลากระดีตัวหนึ่ง
ปลาหาปลากระดี
กระดี
โยนลงซะ
เฮ้ยนั่นไง
เรียบร้อย
อะไร
เรียบร้อยหลุดแล้วปลากาย
ปลาอะไร
นั่นไง ใหญ่ดิ
ได้ละ สวยเลยสวยหรู อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยนั่นไง
เหียอยู่ไหน ดินดิน
อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับไอโดไอโด เออ
ไหนเขียดตัวนิดเดียว
เนาะ
สวยเอ้ย
ฮะ
ช่อนหรือเปล่าวะ
เนาะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป้าหมายนะครับตรงนี้ก็คือไม่ได้นะ เออก็คือรอบที่สามเนี่ยมัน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 ไอช่อนนะครับไอช่อนเข้านะแต่ว่ามันมันมันหลุดไปแล้วเดี๋ยวเราไปหมายต่อไปครับทุกคนไปเฮ้ยมาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับผมไป let's go
แต่ตรงเนี้ยเป็นตะตีเลย
มาดูกันนะครับว่าบ่อนี้จะได้ไหมบ่อน้อย เอา
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
อยู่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 
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
ลากได้ลากลากไป
หลาหลากไอ้ละ
ลากลาก ค่อยๆเฮ้ยมึงเอาใหม่ออกให้มันหนึ่งก่อน เดี๋ยวไม่ได้ตานี่เอาใหม่เอาตาใหม่
ทำไมครับรอบสอง
แก่แก่แก่บอซ้ำเนี่ยไม่รอดครับไม่รอด ไม่รอดครับไม่รอด
<laughs> มันโหลดไปแล้วเหรอ
แต่มันรอดไปแล้ว
ลามาที่ลาลาลา
น้องน้อยๆผลปรากฏว่าได้ปลาอะไร
ไปอ่ะ
เนี่ย ในปลาปลาขาว เอาไปเอาไปเป็นปลาเหยื่อปลา red tail
ได้
แต่ว่ามันยังกินไม่ได้หรอกเพราะว่า red tail มันใหญ่เกิน เอ้ยมันน้อยมันน้อยอยู่
ไอ้สู้ชีวิต
หมายสู้ชีวิต เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยพบกระสอบปริศนา เป็นหมาเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยอ่าลองถ่าย
ไม่ถ้าถ้าเป็นมาเน่ามันเหม็นแล้ว
เฮ้ย
อะไร มันคืออะไร
เกือกมอง
มอง
มีแต่ขวด ขวดมอง
มีแต่ขวด
เกือกมองเหรอวะนี่ ไว้คืนครับ
เขาอาจจะทิ้งแล้วก็ได้ เขาอาจจะทิ้งแล้วก็ได้
ไม่เขาอาจจะเอาเก็บไว้ขี้เกียจเอากระบาลเลย
อ่านั่นแหละ
ไปหาต่อ
โดนแล้วโดนแล้ว
ตัวแล้วตัวแล้ว ตัวแล้วตัวแล้ว
ไม้เดียวครับ
ไม้เดียว ไม้เดียว อุ้ยอุ้ย อู้
ไอ้ดูเฮ้ย
อุ้ยดูดูช
ไอ้ดูแล้วเดี๋ยวของมาใส่ได้แล้วหนึ่งตัว
ีดตัวอะไร ไอ้ดู
ไอ้ตัวใหญ่
ไอ้ดู
ไหน
จะดู
โอ้ my god ไอ้ดูเลยเหรอ
ไม้เดียว
เอาในของใส่ล่ะ
เดี๋ยวของมาใส่เวลาเดี๋ยวผัววานให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
โอ้
ไอ้แต่มาไงวะ
โอ้ไอ้ช่อน ไอ้ช่อนใหญ่
มาไง มาไงเพี้ยน
ไอ้ช่อนใหญ่เอาตายแล้วเน่าเลย
เดี๋ยวมาใส่มันจะตาย
ไอ้
เดี๋ยวเรามาจับ ไอ้ดู ไอ้ดูประมาณ น่าจะขีดหนึ่งนะประมาณนี้ ถ้าตีอย่าปลอมมันก็กัดนะประมาณเนี้ยดูครับตัวแรก วันนี้ ไปดูครับ
ดูครับ
ใส่กับปลากดเอ้ยขยงหิน
ขยงหิน โอ้ไซใหญ่เลยดินี่ กินอะไรวะ
ประมาณขีดหนึ่งเฮ้ยเอาแล้ว ไม้สอง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ย
อะไรอะอะไรอะ
เฮ้ยอะไรครับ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  เฮ้ยเจออะไรอะ alligator
ลุ้นครับลุ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่มัน
แม่มัน เฮ้ยเฮ้ยโอ้
เอาแล้วครับ
เฮ้ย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 
ใหม่วะ
เฮ้ย ไปครับไปตามล่าไอ้ดูต่อเลยอุ้ย ตรงนู้นครับตรงนู้นครับ โหเดินมาไกลมากว้า แล้วก็ข้างๆนี้เป็นป่ามายาลาบนะป่าน้ำ <laughs> เราก็ต้อง เดินข้างในน้ำนะครับเพราะว่าเดินบนบกเนี่ยมันจะมีน้ำนะแล้วก็เดินได้อยู่ดู วันนี้ไม่ได้มาหาปลาวันนี้มาหามาเดินป่า <laughs> วันนี้มาเดินป่าครับโอ้โห ตรงนี้มีหนองด้วย บรรยากาศร้อนมากตอนนี้ <laughs> โคตรร้อนเลย เดินป่าเดินมาตั้งไกลนะไม่ได้ป่า <laughs> เอ้ไปหนองกก ทางมูลมูลตรงนั้นน่ะ
ตรงไหนวะ
มูลน้ำลึกอ่ะเฮ้ยตรงนั้นมีใครหาอะไรวะเนี่ย
โอ้ อืม
เฮ้ยหาปูหาหอยเนี่ยน่ะ
ทิ้ง
ไม่ใช่เชี่ยอะไรแต่เขางมหอยนั่นน่ะ
จะไปฉี่เขาทำไมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยทำไมหรอเฮ้ยเขามองไอ้เหี้ยเฮ้ยป้าป้าป้าไอ้เหี้ย
ขโมยเฮ้ ยไปดีกว่าดีกว่าไปดีกว่า
เฮ้ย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 แม่งดุไว้อะไปไป
เนี่ยเขามองสองคนเลย
เฮ้ยทำไม
เขาบอกไม้เนี่ยมีชะโดใหญ่
เนาะ
อืม
มีหอยเลยนี่งมหอยเฮ้ยเขามองใหญ่เลย เขามองใหญ่เลยเฮ้ยเขามองใหญ่เลยเฮ้ยเป็นละสายตาเลยเฮีย
ชอบหรือเปล่า
ชอบเชี่ยอะไรล่ะได้ดูอย่างน้อยก็ได้ดูตัวหนึ่งวะ
อย่างไรก็ได้ดูไซส์ปกนะครับ
สานฝันเด็ก ไม่รู้ว่ามันจะรอดไหมนะ
รอด
นี่มันต้องไปเลี้ยง
ฟิลสะดวมันอยู่ไงแต่ว่าถ้ามันไม่กินก็กระต่าย
มันใส่ใส่มันใหญ่มันไม่กินหรอก
ฮะ
มันต้องเลี้ยงตั้งแต่ลูกปอด
ใช่
ตั้งแต่แดงๆอ่ะ ปลาอะไร
เอาหวานผมเดียว
ปลา
ดูจากกาบเนี่ยนี่นะเห็นไหม
นี่
ไหน ไหน
ปลาขาว
ตัวไหนไง
มีแต่ขวด
นี่
ตัวนี้ไง
นี่ไง
ไป
อุ้ย
ไป
อุ้ย
แปลว่าไม่ปล่อย
ไอ้เป้าไอ้เป้า
ไม่ปล่อยกันฉันจะปล่อยกระโดด
มันจับได้ไหมเนี่ย
ทำไมบอกตะกี้มันมีวะ
เป็นเพื่อนกันนะ
มันจับได้ไหมเนี่ย
ทำไมบอกตะกี้มันมี
จับได้ก็จับหลังมัน
มันไม่มันไม่กัดเหรอโอ้เชี่ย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  โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย
เลี้ยงได้ไหม
ได้แล้วนะ
ตายไหม
ว่ามันกัดหางกระดูกขาดมัน
อืม
เชี่ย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 
ป่านนี้
อุ้ยอุ้ย
มันพอง
อุ้ย
ปล่อยมันไหลไป
ว้าวดูว่าปลาไอดูครับ
ว้าว
ไอดูที่ทุกคนลอยคอมานานโอเคทุกคนนี่คือไอช่อนไอไม่ใช่ชะโดที่ทุกคนรอคอยมานานนะครับนี่โอ้ไซส์ก็ใหญ่พอสมควร
ดู
โอ้โหดูดิ ว้าว โอเคมาแล้วเราจะเอาลงน้ำเลยนะครับ นอกน้ำเปล่าวะ
ไม่รู้
แต่มันอึดอยู่มั้งโอ้โหแต่น้ำมันนี่มันโคตรเย็นเลยว่ะ อืมไป ว่ามันโดดว่ะ
มาปุ๊บเด็ก เด็กเออดูดได้อยู่แล้วนะแต่ต่ำแค่นี้
โดดโดดนี่ตายเลยดิ เดี๋ยวจะเอาไอ้ของมาครอบออกนะครับนี่ ของมาครอบแล้วก็และไอ้ตัวนี้ล่ะ
อันนี้ปลาปลาเป่า
<laughs> กระเป๋าครับ กระเป๋า
กล้าจับไหม
ไม่กล้าครับ
เหมือนตุ๊กแก
ไปลงไปดูอยู่กับไอโดก่อน
แค่หัวนะ โอเค
อ่า
มันจะกัดกันไหม
กัดเด็กกัดหางเลยเลย
กัดหางให้ดูเด้อ
นี่
เหลี่ยม
โอเค ก็สำหรับภารกิจในวันนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาแล้วก็ได้ดูมาแล้วว้าว ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะอ่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะแต่คลิปหน้าเนี่ยอยากให้ผมเลี้ยงอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะ บ๊ายบาย